มาแล้ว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  มาแล้วมากับขนมไทย วันนี้กินกับโบครัวไทย มาแนะนำ ข้าวเกรียบปากหม้อ เป็นขนมไทยโบราณ เพราะว่าโบเห็นมาตั้งแต่โบเด็กๆ วันนี้โบก็จะมาแนะนำ กันง่ายๆ โบซื้อมา มันเป็น ข้าวเกรียบปากหม้อข้าวเกรียบปากหม้อมันก็ทำจาก ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมว่า ปากหม้อ มันก็คือข้าวเกรียบปากหม้อก็คือเป็นแป้งนะมันก็จะเป็นรูปหม้อเอาหม้อเหมือนแบบหม้อแขก เอาผ้ามาพันแล้วก็เอาแป้งไปละเลง นะเขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อก็จะมีผัก กินแก้ม นะ เขาจะมีสาคูเขาเรียกสาคูไส้หมูที่กินคู่กับข้าวเกรียบปากหม้อแต่โบไม่ชอบสาคูไส้หมูแต่ว่า วันหน้าค่อยซื้อมาลองชิมกันว่า มันอร่อยไม่อร่อย แต่โบไม่ค่อยชอบ สาคูไส้หมูเพราะว่ามันเป็นเม็ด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  ก็จะมีผัก วันนี้ผักชีไม่มี ผักชีมีน้อย ผักชี ก็จะมีผักชีผักชีผักชี ผักชีผักชีมีผักชีกินแก้มผักชีกับผักกาด ผักกาดหอมผักกาดหอมผัก นะแล้วก็คือมีกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวเดี๋ยวนี้ทันสมัย ไม่ต้องมานั่งเจียวเองมันมีสำเร็จรูปนะ ซื้อเป็นสำเร็จรูปมา แล้วก็ เอามาโรยในข้าวเกรียบปากหม้อเพราะว่ามันจะทำให้ ข้าวเกรียบปากหม้อมีกลิ่นหอมของน้ำมันเจียวหอมน้ำมันเจียวกระเทียมแต่ว่านี่มันน้ำมันอ่ะเขาทาไปบน ขนมแล้วบนขนมข้าวเกรียบ เราก็จะมา กินกัน มันเป็นอาหารไทยที่ หากินไม่ค่อยง่ายอ่ะมันไม่ค่อยมีขายทั่วไปอ่ะมันจะมีเป็นที่ๆอ่ะเพราะว่า แต่มันอร่อยสำหรับปากคนไทยอ่ะนะแล้วก็จะมีพริก กินกับพริกขี้หนูสด เพราะว่า ใครที่ ชอบรสเผ็ดก็จะกินกับพริกขี้หนูสดอ่ะ มา โบก็กินง่ายๆเนาะ โบเอามาใส่ใน ผัก กาดหอม มันติดไปนิดนึง มันจะเป็นตัวตัวก็คือการทำข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยมันก็คือเอาแป้งอะ ไปละเลงบนผ้าที่อยู่ บนปากหม้ออะ แล้วพอแป้งมันสุกเขาก็จะเอาพวก มันเป็นผักกาดหวานนะผักกาดหวานเอาไปผัดให้มันมีรสชาติเป็นไส้ แล้วก็เอาไส้มาใส่แล้วเขาก็จะพับฟูบเป็นก้นหอยก็จะออกมาเป็นตัวข้าวเกรียบปากหม้อโบเคยไปยืนดูเขาทำอ่ะสนุกดี กลืนน้ำลายอีกแล้ว <laughs> สงสัยจะหิวกลืนน้ำลาย จิ้มพริก โบซื้อน้ำส้มมาด้วย คุ้มอ่ะ โบซื้อส้มโลหนึ่ง80 บาท90 บาท100 บาท120อันเนี้ยซื้อมา4 ขวด100 บาทโบว่าน่าจะใช้ส้มประมาณ โลอ่ะ ใน4 ขวดเนี้ยเพราะโบเคยคั้นน้ำส้มแล้วแต่โบไม่แน่ใจว่าอันนี้มันผสมหรือเปล่านะแต่ว่ารสชาติก็คือเหมือนน้ำส้มเลย มี เหมือนส้มมีเนื้อส้มซันควิด เป็นเนื้อส้มสด โบก็เลยซื้อมาโบคาดว่ามันคุ้มกว่าเราไปซื้อน้ำส้มเราไปซื้อส้มแต่ถ้าจริงๆแล้วโบจะชอบกินส้มลูกมากกว่าแต่ว่า ช่วงนี้โบมีความรู้สึกว่ามันน่าจะ คุ้มกว่าโบก็เลยซื้อมาดื่ม มากินกับโบครัวไทยเนาะ อร่อยอ่ะ โบจะ พอน้องเขา โพสต์ขายในเพจทีไรโบก็จะมัก จะสั่งน้องว่า อยากกิน น้องก็จะเอาเขามาส่ง ก็สั่งกันหลายคนน่ะ เขามาส่งอร่อยแต่โบชอบสีขาวโบไม่ชอบใส่สีอย่างอื่นโบชอบกินสีขาวมากกว่าโบไม่ชอบใส่สี มันดูกินเป็นแบบ สมัยก่อนดี เขาจะใส่สีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีของ สีผสมอาหาร เมื่อกี้กินไปเม็ดนึงละเผ็ด เอาอีกเม็ดนึง
แค่4 วันเองค่ะคงไม่มีอะไรมากหรอกขอบคุณนะคะ
หวานมาก
แค่เด็กแฝดเนี่ยออนก็เกลียดจะแย่อยู่แล้ว
ได้รสน้ำส้ม
โอ๊ยไม่เอาหรอก เกลียดปั้นหน้า
หวาน อร่อย เพราะว่ามันคุ้มกว่าซื้อเป็นลูกแต่โบ ก็ชอบกินเป็นลูกนะ เพราะว่ามันได้กิน เนื้อส้ม กลีบส้มเข้าไปด้วยเลย แต่ โบคำนวณแล้วอย่างนี้คุ้ม เพราะว่าช่วงนี้ส้มแพง ซื้อที่คั้นแล้วดีกว่า แต่โบไม่แน่ใจว่าผสมอะไรหรือเปล่าเนาะ
ไม่กี่วันเนี่ยนะ เด็กพวกประเภทไม่รู้สมองที่ไหนมาคิด แค่เราเอาใจมันหน่อยหลอกล่อมัน
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ
คล้ายกับติดลม
ไปดูที่หน้า Facebook ของเบียร์เชียร์สลันพัฒน์ เขาโพสต์ขายอยู่ หรือจะ แต่โบแนะนำเฟซนี้แล้วกัน จะมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่ขาย
ออนไปก็ได้
เหมือนกัน
นี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นทางออกสุดท้าย
แต่โบแนะนำเป็นเฟซของเบียร์เชียร์สลันพัฒน์ ลองเข้าไป search ดู น้องเขาขายหลายอย่างอะแต่ช่วงนี้ขายข้าวเกรียบปากหม้อกับน้ำส้ม อร่อย